ถ้าคุณอยากจะช็อปไอเดียในสมองไม่เหมือนใคร คุณลองไปที่ฝั่งตรงข้ามของโจทย์ที่คุณต้องทำเป็นพื้นที่ที่คุณไม่เคยคิด สร้างความแตกต่างแน่นอนด้านตรงข้าม ในนั้นไอเดียเพียบ เวลาเราต้องคิด content ให้น่าสนใจนะฮะพื้นที่ที่มันเป็นด้านตรงข้ามกับประเด็นที่เราจะเสนอ พื้นที่เนี้ยบางทีคุณเข้าไปคุณก็จะเจอขุมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นสื่อด้วยภาพหรือสื่อด้วยพาดหัวหรือคำนะฮะคุณลองตั้งหมุดเลยว่าลองใช้คำด้านตรงข้ามมา หรือลองใช้ภาพด้านตรงข้ามมา แล้วคุณก็ใช้การเชื่อมโยงเข้าไปหาภาพนั้น ด้านที่มันตรงข้ามแล้วเราพูดได้ดีพอ มันจะสร้างมิติที่น่าสนใจได้นะฮะเดี๋ยวมาลองดู สมมติว่าโฆษณาแปรงสีฟันเป็น ad หรือเป็นเรากำลังจะทำ content คลินิกทันตแพทย์ที่ขายแปรงสีฟันสำหรับคนที่ดัดฟัน เราจะไปขั้วตรงข้ามยังไงอ่ะพี่เรื่องของขั้วตรงข้ามอ่ะแปรงเสร็จเราไปคำว่าไม่แปรงได้ไหมเราตั้งเลยว่าไม่แปรงเพราะเราปักหมุดตรงนั้นอ่ะพี่โยงไปโยงมา มันก็ได้คำว่าถ้าคุณดัดฟันแล้วจะใช้แปรงสีฟันของคนทั่วไป ก็เหมือนคุณไม่ได้แปรงฟันนั่นแหละเห็นไหมฮะมันก็จะได้